เชอร์แมน แบตเตอรี่ นี่ ก่อนที่เราจะมา เชอร์แมน อีกอัพ โอเค วันนี้เราจะเปลี่ยนโฉมกีตาร์ เก่า ติดตั้งเป็น ไฟฟ้าโปร่งไฟฟ้า โอเค วัดขนาด ให้ไม่ได้ตามช่องของมัน มันตรงนี้เขาก็ตั้งประมาณของผมก็ แล้วค่อยปรับแต่งอีกที ตรงนี้ก็เอา49กับ65มั้งถ้าจะไม่ผิดมัน65นะให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วค่อยเราจะตัดอีกที เดี๋ยวดูตอนตัดอีกที นี่ต้องใช้เครื่องมือที่มีก่อนเอาตัวนี้ตัดเนี่ยเราเริ่มตัดเป็นร่องแล้ว แล้วมาดูตัดเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีโอเค เริ่มไม่รู้แล้ว จากที่ตอมเจาะรูแล้วเราอาจจะต้องแต่งเพื่อให้ใส่กับตัวนี้ได้โอเคครับ ตรงนี้มันจะมีติ่งอยู่ สองติ่งเราก็จะตะไบติ่งมันออก เพื่อให้สวมเข้าตรงนี้ได้ แล้วข้างบนมันจะเป็นที่ใส่ เขาเรียกอะไรเปิดฐาน เราจะตะไบตัวนี้ด้วย เพื่อตะไบ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยดูครับ เดี๋ยวคอยดูปิด
Iya.
ตอนใส่ เปียโซ่เจาะซึ่งเฉียงฮะ ต้องใช้3 มิล ดอกสว่าน3 มิลเฉียงหัวท้าย จะใส่ขึ้นมาแล้วพอใส่เข้าไปไม่อยากเอาออกอะ อธิบายให้ดู และส่วนตัวเนี้ย เปียโซ่มันอยู่ประมาณ2 มิล2 มิล มันต้องเจียออกผมเจียออกไป ประมาณ2 มิล แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่จะทำให้ใหม่ แต่แนะนำวิธีทำให้ตัวเนี้ยมันเสมอกันให้เอาในมาแนบดู ถ้ามันเสมอ ก็ตะไบให้ตะไบให้มันได้เสมอกันตอนนี้ผมต้องตะไบท้องอีกหน่อยนึงโอเคอธิบายเพื่อจะมาใส่ตัว โอเคดูขั้นตอนต่อไปขอตะไบนี้แป๊บนึง ได้หรอ แล้วจะเจาะนี่ก็จะใส่ โลแจ็คกีตาร์ ก็ใช้เป็นสว่านดอกสว่าน JD M12 เพราะรูของมันรูประมาณรู M12 แล้วก็ใส่ไป โอ้ เป็นหอยหลังจากเจาะด้วย M12 JD แล้วจะใส่ที่ ประกอบตัวนี้ถึง ในข้างว่าปรับ โอเค ต้องหาประแจอีกนี่หว่าลืมประแจ ก็หยิบตรงนี้ให้มัน นั่นแหละ สายที่เท่าที่มี โอเค หลังจากใส่นั้นเรียบร้อยเราก็จะเก็บสาย ก็จะมีสายเปีย แล้วก็สาย ไอ้ตัวนั้นแล้วก็สายแจ็ค เปโซ่เรียกเปโซ่สายเปโซ่ จะแปะไว้ตรงข้างหลัง โอเค ไก่ไปเลยนะไก่ ตัดสายก่อน เอาแบบง่ายๆเพื่อนบ้าน ยังเอาไฟดูด <laughs> ตกใจ โอเคจบ เราก็จะมาใส่สายกีตาร์ แล้วก็รอฟังเสียงโอเค ใส่สายก่อน หลังจากที่ ใส่ประกอบเสร็จแล้วเชอร์แมนของเรา จะใส่ถ่าน บวกลบดูสัญลักษณ์ บวกทั้งนี้ เราก็จะใส่เข้าไปโอเคมันเป็นที่เรื่องลมอยู่แล้ว เราก็ขับปั๊บ จบ volume ครับ tuner เอาไปโดนเลยนะ หลังจากที่ ใส่เรียบร้อยครับในการใส่ ก็จะมีปัญหาตีเปียโซ่นิดนึงแต่ก็ขยับถ้ามันเข้าไปลึกจะไม่มีเสียง ออกมา การใช้งานก็ การตั้งสาย ก็ถ้ากด tuner มันจะมีการตั้งสายดูตรงนี้ มันจะขึ้นตัว E ไอ้ตามสาย แล้วก็ ตั้งตามสายที่เรา E B ตรงเนี้ย ก็จะตั้งได้เลยถ้ากด tuner เสียงเอฟเฟกต์ก็จะไม่ออกเสียงดนตรีก็ไม่ออกเราก็ต้องปิด tuner เราลองเล่นดู ก็ประมาณจบคลิปทำอันนี้เรียบร้อย <laughs> โอเคราคา480 485 บาทโอเค ถ้าสนใจก็อยู่ในตะกร้า TikTok โอเคครับ